เอาพี่น้อง เด็กน้อยม่วนแล้วถืกฝน ตกแห้งตกแห้งฝนแห้งพี่น้อง คือคักคือคักแล้วเล่นน้ำฝนเล็กน้อย พอเอาน้ำบ่ทัน เอาแม่เขาห่มวันนึงนี่ค่ะ แม่อาบน้ำ ม่วนหลาย ไอ้ยา เฮ้ยเออหักแท้หักแท้ หาวแห้ง เสาบ้านสิหักได้ล่ะ ฝนแห้งขนาดเลยค่ะ ฝนยางแห้งเลย เอาแล้ว เล่นน้ำฝนแล้วเด็กน้อยเล่นน้ำฝน ไอ้เหี้ย เอาขี้ตมมาสาดกันให้หยัง ฮะ ผู้ใดบอกเอาขี้ตมมาสาดกัน ม่วนแบบใดเอาขี้ตมมาสาดกันฮะ ผู้ใดบอก เออ ม่วนแห้งจนว่าขี้ตมสาดกันน่ะ โอ้ยฝน ฝนมาเป็นก้อนค่ะขี้ฟ้ามาเป็นก้อนก็ตกเป็นก้อน จาดจาดมากก็ไป แน่ จะขี้ตมมาสาดกันเฮ็ดหยัง ฮะ เฮ้ย ไหลสองมี เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ย มาหลบหยังอยู่นี่ เดี๋ยวแม่จะถึกลูกหลงน้ำ เออหักแท้หักแท้ หักแท้ละพี่น้อง ไม่หักคือขนายสิหักเนาะ ถือฝนแล้วก็ดีด สองมีอย่ามาไก่แม่เด้อ ถึงมันหลงเดี๋ยวเขาสิโยนเหียงมา ดำปื้อเลยพี่น้องเอ้ยฝน เพิ่นว่าเดือนหน้าแฮงแต่สิหลาย เดือนตุลานี่แหละค่ะแฮงแต่สิหลายเออหมื่นสไลเดอร์ <laughs> เฮ้ย มวนแห้งมวนแห้งเย็นสบายเอ้า ไอ้หักเบิ่ง ไม้สองท่อน <laughs> แล้วจะพวกเจ้ามาหยังฮะ จะไปเล่นให้เขา ยืนเบิ่งสลอสแลอยู่ ไปถั่วไปเล่นให้เขาถั่ว มาแล้วมาแล้วเออ ขี้ต้มติดกันหมด อย่านักเลงอย่านักเลง แน่เออ อย่านักเลงเออ <laughs> นั่น แน่ อย่าหายให้กัน นักเลงกระจอกหรือมาดุดตะเม ปุ่น นักเลงย่านเนาะ เฮาเขาอยู่นี่ เด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดสิเล่น น้ำฝน ใครสิเล่นน้ำฝนก็อุ้มเด้อ เออ <laughs> เออ สิตีกันละเออ ใจหายแท้ ฮะ หาหมูเล่นน้ำ เอามีคนเขาสนใจ มวนหลายมวนหลาย เออ คักก็เมื่อวานอีกเท่านี้เอ้าเมื่อวานบวกน้อยๆมื้อนี้บวกไง ฝนมาจวดเดียว เออ ขี้ต้ม อุ้ม <laughs> มีใช่ไปเลยไปเลย มาอ่อนอัวอยู่ เฮ้ยเฮ้ย นานนานนาน เออ <laughs> เย้นั่นนั่นนั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งขาหลังเขา <laughs> เบิ่งสลอเสลอยู่ อืม เข้ามาสิเข้ามาสิอุ้มว่า เข้ามาเข้ามา ผู้ใดเก่งก็เข้ามา เออ พี่น้อง <laughs> มวนคักแล้วแต่แนว เป็นเขตอีน่าแล้วนี่ เออ ขี้ต้ม ขี้ต้มอุ้ม นักเลงยังย่างน้ำก้นแม่นักเลง ยืนเฮาอยู่กับหมอง นั่น แม่ไปใส่กระลบไปน้ำยันเออ นักเลง นักเลงเอาเอาเอาแม่เป็นหมองส้นเฮาเขาอยู่แต่ว่า แต่ว่าเอาแม่เป็นหมองส้น เดี๋ยวก็มาอีก จวดหนึ่ง มาจวดแล้วก็ไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นบ่มือนั่น <laughs> มวนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่น ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ